รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเชฟปรุงยาทานอาหารให้เป็นยาค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจังหวัดระยองค่ะที่นี่นะคะมีพื้นที่มีเนื้อที่ถึงหกสิบไร่ค่ะดำเนินการโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะเป็นแหล่งรวบรวมนะคะพืชพันธุ์สมุนไพรมากกว่าห้าร้อยเก้าชนิดค่ะจัดกลุ่มและจำแนกสรรพคุณในการรักษาโรคเนี่ยถึงยี่สิบกลุ่มอาการด้วยกันค่ะและตอนนี้เราอยู่กับน้องไมค์สวัสดีค่ะน้องไมค์
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้น้องไมค์พาพี่นะคะแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยมาพบกับพืชสมุนไพรอะไรแล้วจุดตรงนี้เป็นจุดอะไรเอ่ย
ค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีชื่อเรียกว่าลาน สิบสอง ราศีค่ะพี่ผักบุ้ง ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดไฮไลท์นะคะ ถ่ายภาพเช็คอินจุดใหม่ของเราค่ะ ซึ่งเรามีการนำดอกกระเจียวยักษ์นะคะ มาปลูกเอาไว้ค่ะ ชื่อสายพันธุ์ว่า อาร์ ที Great Rain นั่นเองค่ะ จะเป็นสายพันธุ์ที่สวนของเรานะคะ ร่วมมือกับมอเชียงใหม่ค่ะที่มีการผสมกันขึ้นมาค่ะ
อืม
ก็เป็นสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งเป็น signature ของสวนเราเลย สายพันธุ์นี้นะคะ ใช้ได้หลายส่วนเลยค่ะ ซึ่งดอกของเขานะคะ จะมีรสเผ็ดร้อนค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ ก็จะช่วยขับลมในกระเพาะอาหารได้ค่ะ แล้วก็จะช่วยทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยบรรเทาอาการลงได้ด้วยค่ะ เรียกได้ว่าจะช่วยให้ระบบทางเดินอาหารค่ะ จะสบายท้องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองสำหรับพวกท่านที่นิยมทานน้ำพริกอะค่ะ
ค่ะ
จะนำไปลวกทานกับน้ำพริกก็ได้ หรือว่าจะนำไปทำเป็นพวกเมนูผัดน้ำมันหอยก็ได้ค่ะ แต่ว่าจะต้องใช้เป็นส่วนของดอกอ่อนนะคะ
ค่ะ
ใบของเขานะคะ สามารถที่จะนำไปตำนะคะ แล้วก็คั้นเอาน้ำของเขาเนี่ยจะช่วยสมานแผลได้ค่ะ ก็คือรักษาแผลห้ามเลือดต่างๆได้ด้วยค่ะ ใช่หรือว่าจะเป็นในส่วนของเหง้าค่ะ
อืม
ก็นำไปตำนะคะ ก็จะช่วยแก้ปวดเมื่อยได้ดีด้วยค่ะค่ะ
เรียกว่าเป็นดอกไม้ที่สวยงามนะคะต้นไม้พืชพันธุ์ที่สวยงามแต่ไม่ได้สวยงามอย่างเดียวค่ะตั้งแต่ดอกนะคะใบแล้วก็เหง้าเนี่ยสามารถที่จะนำมาเป็นสรรพคุณทางยาได้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณน้องไมค์มากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะในครั้งหน้าบุ๊กจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสมุนไพรอะไรและเขาจะช่วยบรรเทาดูแลรักษาเราได้อย่างไรในชีวิตประจำวันต้องรอติดตามกับรายการเชฟปรุงยาทานอาหารให้เป็นยาค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ปตท แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
อมรินทร์ทีวี